สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับพวกเราทางเพจ ABC Builder ค่ะ ที่จะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะแต่วันนี้ค่ะ หยิบยกหัวข้อมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของมีบ้านตั้งแต่อายุยังน้อย หรือว่าอายุยังน้อยเนี่ยสามารถยื่นกู้บ้านได้ไหมนะคะ วันนี้เราก็มาหาคำตอบกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะในเรื่องของคุณสมบัติการยื่นกู้อะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ในเพจของธนาคารตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้เลยนะคะ แต่วันนี้ก็คือมาพูดคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะคุณสมบัติเนาะเราจะกำหนดไว้ให้นะคะ อยู่ที่อายุ 20 ปีขึ้นไป หรือว่าอายุ 21 ปีขึ้นไปบางธนาคารนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราจะมีระยะเวลาในการยื่นกู้ด้วย ก็คือสูงสุดไม่เกิน 30 ปีจนถึง 40 ปีนะคะ แต่ว่าในที่นี้ก็คือรวมอายุของผู้กู้ไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องไม่เกิน 60 ปีถึง 70 ปีนะคะ ใช่ แล้วก็ในเรื่องของ statement นะคะ เพื่อนๆทำงานกี่เดือนถึงจะยื่นกู้ได้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นพนักงานประจำมาค่ะ ก็คืออย่างขั้นต่ำก็คือ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็คือมี statement นะคะย้อนหลัง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการนะคะ ตรงนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะนำเงินเข้าฝากธนาคารทุกๆเดือน ขั้นต่ำก็คือ 12 เดือนนะคะ เพราะว่าทางธนาคารเขาจะดู statement เป็นหลักเนาะ แล้วก็ในเรื่องของรายได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาท นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถคิดคำนวณเองได้เลยนะคะ ก็คือ 40% ของเงินรายได้ของเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราคูณกันไปได้เลย อย่างตัวนี้ยกตัวอย่างอยู่ที่ 15,000 ใช่ไหมคะ ก็เพื่อนๆจะมีความสามารถในการยื่นกู้นะคะ ได้ 1 ล้านบาท นะคะ ก็คือล้านละ 6,000 นะคะ จริงๆแล้วที่อยากจะแนะนำเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ควรมีภาระหนี้สินที่จะต้องจ่ายเกิน 60% ของรายได้ด้วย นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อายุยังน้อยอยู่อะค่ะ อันนี้เราจะได้เปรียบนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการชำระหนี้อะค่ะ เราจะระยะยาวกว่า ซึ่งเราจะได้เปรียบในตรงนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่อัปเดตล่าสุดของธนาคารนะคะ มาขึ้นให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วย นะคะ ค่ะ จริงๆแล้วแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนๆในเรื่องของที่เราอยากจะมีบ้าน อยากจะกู้ซื้อบ้านนะคะ อย่างแรกเนาะ เพื่อนๆจะต้องมีความต้องการซื้อก่อนนะคะ 2 แบกภาระหนี้สินนะคะ ในระยะยาวได้ไหม 3 ก็คือนะคะ มีคุณสมบัติตรงกับธนาคารนะคะที่เขากำหนดไว้ ถ้าเพื่อนๆนะคะพร้อมในเรื่องของ3อย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองหาแบบบ้านกันดูนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันในเพจของ ABC Builder ได้นะคะ หรือว่าทาง Line @abcbuilder ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะพบเจอพูดคุยกันตัวต่อตัวก็สามารถเดินทางเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เดอะแจ๊สรามอินทราชั้น 2 นะคะ วันนี้ก็ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆไว้เท่านี้ แล้วก็มาพบเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ